อันนั้นขอกันสั้นๆนะวันนี้ผมเป็นที่เช่นเคยก็วันนี้ครับเรามาอยู่กับ part เก้ากันแล้วนะโอเคครับ อีกไม่กี่ part ก็ถึง part สิบแล้วเว้ยนี่บิ๊กทีวีเล่นมาไกลขนาดนี้เหรอเออเออสุดยอดครับอ่าเล่นมาไกลขนาดนี้แป๊บเดียวก็ part สิบแล้วเนาะ โอเคครับ part นี้ผมผมจะพยายามให้ดีที่สุดครับเพราะเดี๋ยว part นี้ part เก้าเราต้องก้าวหน้าครับอ่า เป็นเลขที่สวยมากเลยครับอ่าโอเค part นี้เป็นเลขที่สวยเพราะฉะนั้นเราต้องเล่นได้ดีๆครับ part เก้าไว้ไปนี่ การเล่นครั้งที่เก้าของผมก็คือ part แปดเอ้ย part สี่ครับแต่นี่คือการ cast ครั้งที่เก้าครับขอเรียกมันเรียกมันสวยครับ โอเคไป เห็นบ้านตรงนั้นไหมผมอยากไปตรงนั้นอะ ป่วนแชทไม่ได้หรอวะปกติจะมีขึ้นว่าห้ามทุบไม่ใช่เหรอโอ้อุตส่าห์จะป่วนแชทเล่นๆซะหน่อย ฮึด ฮึด มันคงไม่มีอะไรอยู่ในบ้านนี้แต่มีกล่องอยู่ข้างนอกบ้าน ทิ้งกล่องไว้ไม่ดีอะเนี่ยทิ้งกล่องไว้นอกบ้านเนี่ย จนเลยเราสบายเลย เออถุย ฮึดฮึดฮึด อ๋อทิ้งกล่องไว้นอกบ้านเยอะนะเนี่ย เออ อย่าเข้ามานะเว้ย อ๋อมันอยู่ตรงนู้นเลยอาโฉเอ้ยอย่าทำให้ตูตกใจสิอาโฉเอ้ย ฮึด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  เราจะขึ้นไปบนนี้ครับโอเครู้สึก part part เก้านี่มันเลขมงคลจริงเลยครับโอเค ปิดประตูก่อน ไม่ให้ใครเข้ามายึดบ้านเถอะ <laughs> มันใช่ไหมวะเออเดี๋ยวจะหากล่อง กล่องอยู่ไหนกล่องกล่องอยู่ไหน ทำไมไม่เจอกล่องสักกล่องหนึ่งเลย กล่องมันอยู่ไหนของมันวะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวอย่าขึ้นมานะเว้ยกูจะฆ่ามันทิ้งเลย ลองขึ้นมาดูดิ หรือว่ากับดักอะไรที่คือจบเลยสักพักหนึ่งกับมันแบบมันกับเป็นกระดักช้าบึ้ม เออตายห่า มันไม่มีกล่องจริงดิ เออไม่มีกล่องแล้วกูเข้ามาทำไม ไม่ part นี้ฆ่าไปแล้วกี่คนวะเนี่ยยังไม่ฆ่าสักคนใช่ไหม โอ้ย เราต้องฆ่าสักคนที่ได้ครับนั่นแหละครับ Hunger Game อืมอยู่ไหนวะ จะตายกันเยอะเลยกูฆ่าคนยากเอ้ย อ๋อนั่นไง เหยื่อของเรากำลังรอเราอยู่ให้เราใช้ดาบทองฟันมันเออดาบทองซะด้วยนะโอเค อืมอืมอืมโอ้โหเป็นเหยื่อที่เออมันช่างเหมาะสมเหลือเกิน โอเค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  ไม่น่าปิด auto jump เลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเออเหยื่อกำลังไปเอากล่อง แต่ตอนที่เหยื่อกำลังจะเอากล่องนั้นฉันก็จะมันไม่เอาอ่ะ คิดอะไรอยู่วะเนี่ยไม่เอานะโอ้โห โคตรน่าเสียดายอ่ะเออนี่คิดจะหนีกูอยู่อย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ยอ๋อตกใจหมดเลยดิมึงนี่แบบ กูไล่ตามอยู่แล้วกูมีคนตัวข้างหลังมึงรู้ไหมกูเสียวแค่ไหนเออ อ๋อมันหนีกำลังมาหนีไปทางไหน มันเข้ามาในบ้านแล้วเออ โอ้ น้ำมัน ฉันจะเข้าไปในบ้านนั้นด้วยเออแหลกแหลกอย่าหลุดนะเว้ย ห้องโอเคครับเอาละครับนี้จบไปเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณครับที่ชมครับ